เฮ้ย นี่เฮาอยู่ในสถานที่ใดกันแน่ เฮาคือบ่ได้มาอยู่ในหม่องที่มีกล้องหลายโตขนาดนี้ สวัสดีครับ ทีมข่าว NBC รายงาน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องข่าว NBC ขณะนี้ได้มียูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีชื่อว่า SGOT LAND ได้หลบหนีออกนอกประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทางการยังไม่สามารถตรวจจับได้เลยว่าอยู่ประเทศไหน ซึ่งตอนนี้เขามีคดีติดตัวอยู่หนึ่งเลย คือหยัง คือไปขโมยหมูปิ้งหน้าโรงเรียนตอนเลิกเรียน โอ้โห ขนาดขโมยหมูปิ้งเนี่ยมาตู่ผม ข่าวเท็จ ข่าวปลอม ข่าวมั่ว ออกข่าวมั่วจั่งซี้ ผมสิไปแจ้งความแด่แน่นอนครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าในครั้งนี้ คนเนี่ย เขามาตู่มั่วผมว่าผมไปขโมยหมูปิ้ง แล้วก็เอาข่าวปลอมมั่วๆ ซั่วๆ เว้ามั่วๆ ซั่วๆ ไปลงสื่อแบบผิดๆ ถูกๆ โอ้โห จังหวะนี้ผมสิปล่อยไว้บ่ได้แล้ว ผมสิต้องไปบอกความจริงให้นักข่าวเอาเรื่องสถานี NBC ขี้ถูขี้กากนี่ไปประณามอย่างแท้จริง แล้วก็ต้องลงโทษ ถ้าคิดว่าแกทำได้ก็ลองดูสิ แกคิดหรือว่าจะออกจากสถานีข่าว NBC ของฉันได้ <laughs> ฮ่า เฮ้ย ทีมข่าว ทีมคุณภาพ แกตัดกล้องหรือยัง ตัดแล้วครับ ดี คำพูดเมื่อกี้ฉันจะไม่ได้เอาลงไปสื่อ สื่อจะได้ไม่รู้ว่าฉันพูดอย่างนี้ ไม่มีทาง ฉันบันทึกเสียงไว้นะครับผม เฮ้ย นายจะไปนะ นายบันทึกเสียงเลย คือเอาไม่ทันแล้วครับ เอาละ จังหวะนี้อะไรอะ เอ้ย ฉันคิดว่ามีคนย่างกาแฟออกมา โอ้โห จังหวะนี้ครับทุกคน ในสำนักงานออฟฟิศก็ได้มีการเฮ็ดกาแฟเหี่ยพร้อม กาแฟนี่ต้องบอกเลยว่าร้อนมากๆ นะครับทุกคน เป็นกาแฟที่แบบมันดุเดือด จังหวะนี้ครับ เฮาก็กำลังสิทำการออกจากสถานีข่าว NBC ซึ่งตอนนี้สำนักงานข่าว NBC เป็นสำนักงานข่าวที่แบบเอาสื่อแบบพวกแบบจั่งใดวะ สื่อข่าวปลอมมาเผยแพร่ครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าเป็นอย่างที่บ่ดีมากๆ เลย เอาละ จังหวะนี้ อึ๊บ โอ้โห เข้ามาหม่องนี้ครับ รู้สึกว่าหม่องนี้สิเป็นหม่องเก็บเอกสารครับทุกคน เอกสารนี่บ่แม่นเอกสารอย่างแท้จริง เป็นเอกสารปลอม เฮาพลาดบ่ได้เลยที่เฮาสิบ่เอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับข่าวอย่างแท้จริง และนี่คืออะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ถ้านายจะออกจากนี่ไปได้ ฉันจะถ่ายภาพนายให้นายตาแสบไปเลย โอ้โห อันนี้เป็นแฟลชครับทุกคน แฟลชจากกล้องพวกนักข่าวนักหยังนะครับเนาะ เขาก็สิถ่าย เฮาต้องระวังครับ ปึ๊บ เอาละ เลี้ยวไปเลยนะฮะ โอเค เรียบร้อย จากนั้น โอ้โห ทุบกระจกออกไปได้ไหม ไม่ได้นะฮะทุกคน บอกเลยว่ากระจกโคตรแข็งโคตรหนา และนี่คือ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย ฉันเห็นสายฟ้าค่ะ อันตรายมากเลยนะคะ อย่าข้ามไป ดูเหมือนง่าย แต่มันยากนะจ๊ะ ข้ามไปก่อนครับทุกคน อึ๊บ อึ๊บ จังหวะนี้ เอ้ย เอ้ย ขนาดบ่โดนรู้สึกว่าความร้อนมันสิกระทบหม่องตีนเฮานะ คิดว่า เอาละ จากนั้น อ้าว เฮ้ย ดีนะว่าสิเข้าบ่ได้ โอเค จากนั้นครับทุกคนมาทำการไต่ obby แบบง่ายๆ หม่องนี้ครับ โอ้โห และข้างใน ฉันเห็น ฉันเห็นแกอยู่ข้างใน อุ้ย ผู้ใดล่ะสู ตาเหลือกตาลน น่ากลัวมาก เอาละ เลี้ยวไปทางนี้ก่อนครับ ถือไปเลยครับผม หวังว่าเฮาคือสิบ่ได้เข้าไปในปากของบักอันนี้นะ คิดว่าบ่ เฮ้ย แล้วเฮาสิไปทางไหนวะ โอ้ ทางนี้ ทางนี้ ก็ว่าอยู่ นึกว่าจะให้เฮาข้ามน้ำข้ามหยังไป โอเค ต่อให้ข้ามฟรีผมก็บ่ข้ามดอก เบิ่งน้ำนี่จักน้ำอิหยัง เขียวอึมลืมอยู่ โอ้ โอ้ เชี่ย เชี่ย โอ้ my god โอ้โห ว่าแล้วบ่มีผิด เฮาโดนบักอันนี้กินอยู่ ตายห่า ดูฟันสิ ฟันแน่นะวิ มันฟันคนอีหลีบ่นี่ ฟันคนมันอาจจะเป็นจังซี่นะ ห่างขนาดนี้ แนะนำให้จัดฟันนะจ๊ะ เอาละ เข้าไปในคอบักนี้ครับทุกคน ภายในท้องของบักอันนี้ก็จะเต็มไปด้วยแบบพิซซ่าฮัทครับทุกคน มีพวกอาหารการกินมากมาย แต่ว่า เรียบร้อยแล้วมันที่ดื้อครับผม โอเค ฮึบ โอ้โห กล้วย กล้วย กินแล้วไม่ปอกเปลือกด้วย โอ้โห กินได้ยังไงครับผม เอาละ จากนั้น โอ้โห เรียบร้อยทุกคน แล้วก็เข้าไปในกระดูกสันหลังครับ อันนี้ต้องบอกได้ว่ามีทุกแมปเนาะ เวลาพวกแบบระบบเกม ผู้พัฒนาเกมเขาสร้างพวกตัวละครที่จะให้เฮาเข้าไปในระบบน่ะ เขาสร้างหม่องนี้ขึ้นทุกตัวเลย มันจะเป็นกระดูกสันหลัง แต่ว่าสร้างก็ตามจินตนาการเนาะ ที่จริงกระดูกสันหลังมันบ่น่าจะมีความเป็นแบบนี้นะทุกคน เพราะว่ามันเป็น เอาง่ายๆ มันเป็นเกม เอาละ ไต่ขึ้นไปข้างเทิงครับ รู้สึกว่าข้างเทิงน่าจะเป็นส่วนของสมอง คิดว่าบ่ โอ้โห ไม่ใช่สมองนะทุกคน เป็นน้ำเมือกอิหยังบางอย่าง ในหัวนี่รู้สึกว่าจะเป็นหัวของนักข่าวทุกคน เอาละ จากนั้นครับทุกคนมาทำการไต่เข้าไปในระบบขับถ่ายของนี่ครับทุกคน สิ่งที่เฮาต้องระวังนี่เลย อะจึ๊บ โอ้โห ยังไม่โดดข้าม ตายซะงั้นฮะทุกคน อันนี้ละเป็นจุดที่ยากอยู่ระดับหนึ่งครับทุกคน เวลาการเล่นเฮาต้องค่อยๆ ระวัง ค่อยๆ เล่นนะครับเนาะ เฮาเห็นสิ โอ้โห กระโดดอยู่นะ กระโดดอยู่ มันก็บ่ข้ามให้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบนำฝีมือพร้อมเนาะ เอาละ ฝีมือใช่ไหม ดูสิ ดูสิ ตายตลอดเลย มันยากนักใช่ไหม มันยากนักใช่ไหม เออ เรียบร้อยครับทุกคน เออ เรียบร้อย โอ้โห สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ผ่านให้ฉันเลย เออ เรียบร้อย เออ มาทางนี้ อ๋อ โอ้โห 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 เราใช้สูตรโกงนะทุกคน โอเค และในวันนี้ฉันก็ผ่าน โอเค วู้ เอาละ จากนั้นทุกคน โอ้โห และนี่คือ เฮ้ย นายต้องรีบหนีออกจากสถานีข่าว NBC นะ ถ้านายหนีออกไปได้ นายไปแจ้งความเลย เพราะสถานีข่าว NBC ฉันขอเปิดโปงมันแล้วกัน มันชอบนำข้อมูลข่าวที่ต่างๆ นานา ข้อมูลใส่ร้ายคนต่างๆ นานา มาโปรโมท มาเผยแพร่ที่สื่อข่าว NBC นี้ เพราะข่าว NBC มันไม่ใช่ข่าวจริง มันเป็นข่าวปลอม เฟกนิวส์ รีบไปแจ้งความซะ และทำให้สถานีนี้ยุบไปโดยด่วน โอเคครับ จัดไป เฮ้ย เฮาต้องฟ้าวไปแจ้งความแล้วทุกคน โอ้โห โดนน้ำเหลือง คืนชักช้าแล้วก็ผมบอกเลยว่า ข่าวที่ผมถูกใส่ร้ายว่าไปขโมยหมูปิ้งหน้าโรงเรียนนี้ คงสิแพร่สะพัดไปถึงเมืองนอกเมืองนา ไปละ โอ้โห อะไรนะ ฉันเป็นหนู <laughs> ฉันชอบกินของเสียอยู่ในท่อระบายน้ำแห่งนี้ บอกเลยรสชาติเป็นอะไรมาก ฉันลิ้มรสแล้วทุกวันอร่อย อย่าอร่อยแต่ฉันก็ตายต่อหน้าหนู เฮ้ย มันเหมือนแมปแมปหนึ่งเลยทุกคน แมปที่มันต้องลี้หนูอะ เฮ้ย มันเป็นแมปเดียวกันไหมเนี่ย มันแอบคล้ายนะ เอ้า ท่อน้ำเฮาก็เหยียบบ่ได้ทุกคน โอ้โห ผมนึกว่ามันสิเหยียบได้ เอาไหม เอาไหม ท่อน้ำเหยียบไม่ได้ใช่ไหม งั้นเหยียบชีสเลยละกัน จึ๊บ จึ๊บ ขอเหยียบหัวหน่อยนะหนู อึ๊บ อึ๊บ โอเค เรียบร้อยทุกคน และนี่คืออะไรอะ จุดเซฟเหรอ โอ้โห ขี้หรือเปล่านะ โอ้โห ถืกขี้ โดนขี้ไม่เป็นไร แต่อย่าโดนก้อนขี้แล้วกัน <laughs> โดนน้ำขี้มันมาเป็น เออ เอาง่ายๆ ถืกเบิดมันก็จะขี้เดียดเบิดนั่นแหละ เออ เอาละ เรียบร้อย โอ้โห ด่านคลาสสิก มันต้องมาลุ้น มันต้องมาเสียเวลากับด่านนี้สินะ โอเค ท่อนี้ถูกนะทุกคน โอเค วิธีการเฮ็ดครับทุกคน เฮาต้องมากระแตะกระตุกกระตุกตรงนี้ใช่ไหม เอ้า ถืกเสยทุกคน โอ้โห มา ท่อนี้เป็นไร ท่อสุดท้ายผมมั่นใจ อ้าว what มั่นใจแบบมั่นใจเกิน 100% นะ แต่ประเด็นคือไม่ถูกเลยนะ เอา ลืมแล้วท่อในบาทที่นี่ เออ ท่อนี้ ท่อนี้ อันต่อไปท่อกลางครับทุกคน โอเค ผมรู้สึกว่าท่อสุดท้ายเป็นท่อนี้บ่วะ ลองดู โอ้ย ถืกอย่างหวุดหวิด โอเค เรียบร้อย เอาละ ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ในห้องสำนักงานของข่าวครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าสำนักงานข่าวต่างๆ นะครับเนาะ สื่อต่างๆ ต้องมีเป็นแผนก แผนก แผนกปรับปรุงเสียง แผนกตัดต่อ แผนกแบบพวกเอกสารนะครับเนาะ เอกสารข่าว สี่ แผนกปริ้น มีหลายแผนกมากเลย ใผที่เรียนสายแบบพวกคอมพิวเตอร์ พวกแบบนำเสนอนะครับเนาะ ก็สามารถไปเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกนี้ได้นะครับเนาะ เป็นพวกสื่อข่าวจังซี้ครับ อันนี้เฮาต้องข่าวต้องการแบบพวกจั่งใดวะ หากุญแจมาเปิดครับทุกคน ซึ่งเฮาต้องหานำพวกล็อกพวกหยังหมู่นี้นะครับเนาะ โอเค มาหา ผมคิดว่าตรงนี้เด้ เก็บไปเลยแล้วครับผม บอกเลยว่าหายาก หายากปะนะ หาง่ายบักคักครับทุกคน เพราะว่ามันอยู่หน้าคอมโต๊ะแรกเลย แกะไปเลยครับผม โอเค เรียบร้อย จากนั้นมาเข้าจุดเซฟ แล้วก็ทำการไต่ขึ้นไปข้างเทิง เก็บกุญแจไว้ครับทุกคน โอเค ข้างเทิง ถึงมันสิเป็นแถวไต่ข้างเทิง แต่ว่ามันยังมีอัน obby เล็กๆน้อยๆให้เฮาพร้อม ชึบ อึ๊บ โอเค เรียบร้อย อะ จึ๊บ เอ้ย เกือบไม่โดน เกือบไม่โดน โอ้โห ตายอีกแล้ว มันต้องกระโดดสูงๆนะ คิดว่านะ โอเค ประตูสุดท้าย รู้สึกว่าหม่องที่เฮาย่างไปเนี่ย สิเป็นท่อระบายอากาศอีกเช่นเคยครับ แล้วก็ลงมาข้างล่าง โอ้โห เป็นท่อระบายน้ำ เพิ่มเติมคือลมพิษครับทุกคน ซึ่งลมนี้มันสิออกมาเป็นระยะระยะหรือเปล่าหรือจั่งใด แล้วเฮาสิไปจั่งใดคันมันเป็นลมพิษ เดี๋ยว อ๋อ มันเป็นลมพิษ เฮาสามารถซูนได้ แต่ว่ามันสิผลักเฮาไปอีกฝั่งหนึ่งของน้ำเหลืองนะครับเนาะ โอเค อันนี้ก็พอผ่านได้อยู่ครับทุกคน เอาละ เขามาเข้าจุดท่อระบายน้ำอีกท่อหนึ่ง รู้สึกว่าเนี่ยมันจะมีร่องรอยของคนหลบหนีเนาะครับเนาะ คือเฮา แต่ว่าบ่รู้ว่าสิรอดหรือบ่รอดเนาะ โอเค อาจจะ ว่าจะโกงเกม แต่โกงไม่ได้ครับผม ก่อนจะโดดข้ามเกมมันกระโดดไปบ่ได้เลย เอาละ ไม่โกงเกมแล้วฮะ เดินตามมันไปปกติเลย รู้สึกว่านะ อันนี้มันยังพอง่ายอยู่เด้ แต่ว่าบางด่านนะทุกคน แคบแคบ ข้ามโคตรยากเลย อันนี้อย่างน้อยก็ยังผ่านได้อยู่ ชึบ โอเค เอาละ เหลือล็อกสุดท้ายแล้ว ล็อกสุดท้ายแล้ว ไปเลยครับผม จากนั้นยังบ่จบครับทุกคน มันยังเพิ่มมีการแรงแสงเลเซอร์ หยุดก่อนนะ ไม่อยากตายนะฮะ โอ้โห นิดเดียวก็ให้กูผ่านได้เถอะ ความจริง มา ถึงล้มได้ก็ต้องมีลุกได้ อึ๊บ เส้น 1 ผ่านไป เส้น 2 ผ่านไป เส้น 3 หยุดก่อนครับผม เกือบไม่รอดนะมาคันนี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว นี่คืออะไรอะ อ้าว อ้าว โอ้โห โอ้โห มีลมพร้อม มีลมพร้อม อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน มีลมพร้อมครับทุกคน เป็นอุปสรรคในการเคลื่อนที่ของเฮา โอเค ถึงกระนั้นมาไว้ แล้วเฮาก็สามารถผ่านมาได้อีกอยู่ดีครับทุกคน เอาละ จังหวะนี้ รู้สึกว่าเฮาสิออกมาข้างนอกของสถานีข่าว NBC แล้วครับทุกคน โอเค ตอนนี้เขาบอกว่าให้เฮาทำการขึ้นไปไต่เทิงนี้ครับ มาลองดู โอ้โห ขึ้นบ่ได้ เชี่ย เราจะไปยังไงอะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปอ่านข้อความใหม่ก่อนนะครับทุกคน รู้สึกว่าเฮาลืมอ่านนะ เฮ้ย กดลงไปที่บันได เพื่อที่เราจะได้อยู่บนหลังคา เราออกไปจากที่นี่กัน ไปแจ้งความด้วย โอเค ผมบอกเลยผมจะไปแจ้งความให้สถานีข่าว NBC แห่งนี้ยกไป แล้วว่าประเด็นมันกดจังใดล่ะบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ อ๋อ หรือว่าเฮาต้องดันไป เชดดันไปบ่ หรือยังไง แต่ว่าประเด็นก็คือมันกดยากนะทุกคน เดี๋ยวเราสิลองกดมันก่อน เขาบอกว่าให้เฮาดันกล่องไป กล่องนี้หรือกล่องนี้วะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทุกคน ไม่น่าจะใช่กล่องนี้นะ เพราะว่าเฮาบ่สามารถสัมผัสได้ หรือกล่องนี้หรือเปล่า มันก็สิมีแค่อยู่กล่องเดียวครับทุกคน ก็น่าจะเป็นกล่องที่เป็นเอกลักษณ์อยู่กล่องนี้กล่องใหม่ หรือว่าเฮาต้องดันไป ลองเบิ่งก่อน มันดันไม่ได้นะฮะ แต่ว่ามันเกาะได้ไหม ลองดู โอ้ ไม่ได้ กว่าสิผ่านตั้งโดนครับทุกคน เล่นตั้งหลายชั่วโมง เพราะว่าในการเล่นหม่องมุมนี้ครับทุกคน เฮาต้องพยายามดันกล่องมา แต่ว่าความพยายามเฮานั่นน่ะ ก็ล้มเหลวทุกเทื่อ เพราะว่าในการดันกล่องนี้บอกเลยว่าดันโคตรยากครับทุกคน ค่อนข้างที่สิอืดแล้วก็หนัก พอตกหม่องนี้ปุ๊บ แล้วเวลาเฮาสิเด้งกลับมาแม่นบ่ เฮาบัดดันนี่มา บัดดันมาง่ายเด้ บัดดันวิบมาง่าย บัดพอเฮาดันไปทางเนี่ย โคตรยาก ส่วนสิขึ้นมาได้ก็ต้องใช้เวลาจักนิดนึงนะครับเนาะ ในบริเวณนี้ครับ โอเค จากนั้นมาทำการไต่บันไดขึ้นไปข้างเทิง รู้สึกว่าข้างเทิงสิมีความเป็นหนามเนาะทุกคน อยู่ข้างในครับทุกคน เฮาต้องทำการกระโดดครับทุกคน หรือว่ามันสิกระโดดให้เอง กระโดดให้เองก็ถือว่าดีอยู่ครับทุกคน เอาละ จากนั้นครับทุกคน มีแสงเลเซอร์บูมๆมาๆอยู่นี่ครับ ฟ้าวไปเลย อึ๊บ มันสิหยุดเป็นระยะระยะ ฉะนั้น โอ้โห โดนปลายจมูก โดนปลายจมูกอย่างนั้นเหรอ ไม่ยอมแพ้ เออฮือ ผมเกลียดเลเซอร์มากๆ เลย มาดูใหม่ครับทุกคน มันหยุดแล้วใช่ไหม ฮึบ เออ มันหายไป จังหวะนี้ อะ ชึบ อึ๊บ หยุด เออ ไปดิ เออ หยุด ต้องบอกเลยว่าเลเซอร์นี่มันบ่มีจุดที่เป็นแบบระยะระยะระยะ มันมาแบบมั่วๆ ไปเลยครับทุกคน บ่บอกเป็นระยะระยะ เอาละ จังหวะนี้ โอ้โห รู้สึกว่ามันจะจบแล้วทุกคน ยูฮู อึ๊บ อึ๊บ โอเค เรียบร้อยทุกคน เย้ เอาละ ในครั้งนี้ครับทุกคน เฮาก็สามารถหนีออกมาจากสำนักข่าว NBC เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน แล้วเฮาก็สินำข้อมูลที่เฮาได้เห็นมาภายในสำนักงานข่าว NBC ไปแจ้งความกับสำนักงานข่าวที่แท้จริง เพราะสำนักข่าวนะ เพราะสำนักงานข่าว ABC NBC ครับทุกคน เป็นสำนักงานข่าวที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จให้ทุกคนได้ทราบกันโดยที่แบบบ่มีการไตร่ตรอง บ่มีการแบบคิดวิเคราะห์หยังเลย เอาข่าวมั่วๆ ซั่วๆ ข่าวปลอม เฟกนิวส์มาเผยแพร่ รวมทั้งข่าวผมที่ตู่ผมว่าไปขโมยกินปิ้งหมูอยู่หน้าร้านโรงเรียนก็เอาไปเผยแพร่นำ และก็จับผมมาเผยแพร่ออกข่าวนำพร้อม และในขณะนี้เฮาก็สามารถออกจากสำนักข่าว NBC ได้แล้วครับทุกคน สำนักงานข่าว โอเค สำหรับคลิปนี้ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้า สำหรับมื้อนี้ผมและเกม Roblox ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ย พี่ ผมออกมาจากสำนักข่าว NBC สำนักข่าว NBC เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่ ผมจะต้องแจ้งความยังไงครับ เฮ้ย นาย แจ้งความเป็นด้วยเหรอ อ้าว ก็ผมก็คนนะ เอานั่งข้างๆ หน่อย ขอบคุณสำหรับการเล่น ขั้นตอนบนแผ่นเพื่อตรวจสอบ obby ระดับน่ากลัวอื่นของเรา โอ้ สองอันครับทุกคน เป็นแบบ obby รุ่นใหม่ บ่ว่าจะเป็น obby แฮมเบอร์เกอร์ obby ไอศกรีมนะครับเนาะ เอาละ สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย